กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ เอาวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มคอมเมนต์นะครับใน Facebook นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่โพสต์ไปแล้วนะครับและต้องการให้มีคนมาคอมเมนต์นะครับอันในโพสต์ของเราเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือหรือว่าคอมเมนต์เพื่อใช้โปรโมทนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับอ่ะแล้วก็เราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์นะครับ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอ ดอท คอม กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันเลยนะครับเขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลชื่อจริงนามสกุลแล้วก็รหัสผ่านนะครับแล้วก็มายืนยันรหัสผ่านด้านล่างตรงนี้แล้วก็อย่าลืมติ๊กที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับอ่ะก็ติ๊กที่ช่องด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็มากดสมัครสมาชิกกันให้เรียบร้อยนะครับหรือถ้าใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลนี้ไปยุ่งยากก็สามารถสมัครใช้งานนะด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ในเครื่องตัวเองได้เลยนะครับก็คลิกที่ด้านล่างตรงนี้ไปนะครับพอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยเนี่ยก็กดย้อนกลับมานะครับสำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google เนี่ยครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้นะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับเอาเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอ ดอท คอม กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนี่ครับเราเข้ามาดูที่ด้านบนตรงนี้ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับที่มีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับในส่วนวันนี้เราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับเอาล่ะก็มาดูที่หมวดหมู่กันต่อนะครับเอาวันนี้นะครับเราต้องการจะเพิ่มคอมเมนต์นะครับก็เลื่อนมาด้านล่างเลยนะครับแล้วก็เลือกมาที่เพิ่มคอมเมนต์นะครับเอาล่ะก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับในบริการจะมีอยู่สี่บริการนะครับก็จะมีคอมเมนต์นะครับแบบกำหนดเองทั่วโลกนะครับแล้วก็กำหนดเองของคนไทยนะครับอ่ะแล้วก็จะมีแบบสุ่มของต่างชาติและของคนไทยนะครับตรงนี้ก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับอ่ะผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้นะครับกำหนดเองทั่วโลกนะครับพอเราเลือกบริการกันแล้วด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับต่อมาในส่วนของลิงก์ก็ให้กลับไปที่ Facebook นะครับแล้วก็มาที่โพสต์เนี่ยที่เราต้องการจะเพิ่มคอมเมนต์นะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับของโพสต์โดยการกดที่แชร์ตรงนี้นะครับอ่ะแล้วก็เลื่อนมาด้านล่างแล้วกดคัดลอกลิงก์นะครับแล้วกลับมาที่เว็บไซต์แล้วก็นำลิงก์โพสต์มาวางนะครับในส่วนปริมาณตรงนี้นะครับอยากเพิ่มคอมเมนต์เท่าไหร่นะครับก็ให้มาใส่ที่ช่องคอมเมนต์ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปใส่คอมเมนต์ให้เรียบร้อยก่อนเลยนะครับอ่ะแล้วตอนนี้ผมก็ได้ใส่คอมเมนต์มาเรียบร้อยนะครับอ่ะก็ใส่คำว่าเท่มากไปนะที่ห้าคอมเมนต์นะครับอ่ะคุณผู้ชมก็ใส่เป็นคอมเมนต์แบบไหนก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องซ้ำกันแบบผมก็ได้นะครับพอเราใส่คอมเมนต์กันเรียบร้อยนะครับค่าบริการเขาก็จะคำนวณให้เราด้านล่างตรงนี้แล้วนะครับอ่ะคุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ พอเรากดสั่งซื้อกันเรียบร้อยก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เราบทด้วยคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ให้มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับอันในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนี่ครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมาแล้วก็จะเป็นลิงก์นะครับของโพสที่เราใส่เข้ามาตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูได้นะว่าลิงก์โพสถูกต้องหรือเปล่านี่ครับเพราะถ้าลิงก์โพสไม่ถูกต้องเนี่ยยอดคอมเมนต์ก็จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับต่อมาก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อไปเราก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับในระหว่างที่รอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์แล้วนะครับและเกิดมียอดจำนวนเงินในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับและยังไม่รู้วิธีการเติมเงินกันเลยก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้นะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเราเลือกนะครับหลายช่องทางกันเลยนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับอันนี้ก็สามารถเติมได้ทุกธนาคารนะครับแล้วก็เติมขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาทเองนะครับต่อมานะครับช่องทางที่สองก็จะเป็นช่องทางอ่างเปา Wallet นะครับและช่องทางที่สามนะก็จะเป็นช่องทางชูเพย์นะครับก็จะมีหลายช่องทางนะครับให้เราเลือกใช้งานนะครับช่องทางที่สี่จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับในช่องทางนี้ก็สามารถเติมได้ถึงสองสกุลเงินนะครับจะเป็นเงินไทยกับดอลลาร์ตรงนี้ก็เลือกเติมกันได้นะครับและช่องทางสุดท้ายก็จะเป็นช่องทาง True Money Wallet นะครับอะไรในทุกช่องทางนะครับเขาก็จะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านบนแบบนี้นี่ครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับยังไม่มีคอมเมนต์ที่เราใส่เข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอนะครับเพื่อดูว่ายอดคอมเมนต์เพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่าตัวนี้ครับคอมเมนต์ของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นคำว่าเท่มากนะครับมาที่ห้าคอมเมนต์กันแล้วนะครับอ่าก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับก็ขึ้นมาเร็วทันใจกันเลยนะครับต่อมานะครับพอคอมเมนต์ขึ้นกันแล้วก็กลับมาที่เว็บไซต์กันเลยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับแล้วก็มากดคัดลอกลิงก์นะครับตรงนี้แล้วก็แชร์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักได้เลยนะครับโดยให้เพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็แยกตาค่าแนะนำกันด้วยนะครับถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับแล้วหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับอาก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้แล้วก็มาที่เมนูติดต่อมินกันเลยนะครับเขาก็จะมีเลือกติดต่อมินสองช่องทางนะครับจะมีเป็นตัวช่วยเหลือนะครับแล้วก็ช่องทางไลน์เนี่ยตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาแล้วเนี่ยก็เลือกติดต่อมินกันได้นะครับอาสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลนะมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์เนี่ยผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับอาก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ